อดีตเคยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สามขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ เมื่อตอนประมาณต้นปีห้าสิบหกเนี่ยนะ มันเริ่มส่งสัญญาณ โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อน บางครั้งก็ถ่ายท้อง บางครั้งก็ท้องผูก เป็นอยู่สักระยะหนึ่งสลับไปสลับมา เราเองก็คิดว่ามันเป็นเรื่องราวของการ ชีวิตปกติไม่ได้ไปตรวจ พิเศษเพื่อค้นหาสาเหตุตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ที่ผ่านไปประมาณสักหกเดือน วันนั้นมันเป็นวันที่ผมเองก็คิดไม่ถึงว่ามันจะมี โรคร้ายจะเกิดขึ้นกับเรา มันมีอาการปวด แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าทางคุณหมอเองก็ต้องให้อยู่โรงพยาบาลเลย นะครับ แล้วก็ต้องทำการตรวจเช็คโดยละเอียดทั้งหมด ผมเองโชคดีนะครับ ระหว่างที่ รอการผ่าตัดนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัปดาห์เศษๆโดยประมาณ เจ้านายผมเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ก็ได้นำนวัตกรรมของแอปโก้ เอาให้ผมทาน ที่เตียงที่ห้องเลยเนี่ยนะฟังแล้วเราก็เฉยๆนะก็เนื่องจากไม่รู้ว่าคืออะไร ทีนี้ก็ได้ทานตามที่ ท่านผู้บริหารแนะนำให้เนี่ยปกติเวลานอนกลางคืนจะนอนไม่หลับมันจะปวดมากจนกระทั่งต้องให้คุณหมอเนี่ย เพิ่มยาปวดจึงจะนอนหลับ ผมก็เริ่มทานไปสักสามวัน มันก็มีความรู้สึกว่า หลับได้สนิทขึ้นจนทั้งลูกชายทักตอนเช้าว่า เอ๊ะเมื่อคืนได้ยินเสียงคุณพ่อกรนแสดงว่า หลับสนิท ตอนเช้าเนี่ยก็สังเกตดูว่าเวลาตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ มันมีสิ่งที่มันปลอมปนมากับอุจจาระเรา มันเป็นเศษเนื้อเป็นก้อนเนื้อที่โดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเป็นอยู่ประมาณสักสองสามวัน ก็หายไป ก็เก็บความสงสัยนั้นไว้ว่าโอเคไม่เป็นไร อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะ จนกระทั่งถึงวันที่ ไปตรวจวันผ่าตัดโทษทีฮะวันเข้าผ่าตัด คุณหมอใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมง เอาลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่มาตรวจค้นดูหมดเลย บอก เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปนอนพักอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู คุณหมอก็ไป ไปเยี่ยมอาการ ก็ถามว่าคุณรู้สึกคุณไปทำอะไรมาเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้น ผมหามะเร็งลำไส้ใหญ่เก้าเซนนั้นหาไม่เจอ
อืม
ทีนี้ ตอนนี้ผมตัดไส้คุณทิ้งไปสี่สิบเซนแล้วนะเกือบเกือบครึ่งเม็ดนะฮะ
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันเป็นรอยพุนๆอยู่บริเวณผนังของลำไส้เหมือนกับติดแล้วมันหลุดออกไปประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ผมเองก็ ต้อง ขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ดรพิเชษฐ์และทีมงานอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ทำให้ผมรู้จัก นวัตกรรมของแอปโก้นี้ และผมก็ทานมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ผมเอง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ ดีปกติ สามารถใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม